เขาเรียกว่า ขจัดเกลือ เนี่ยยังมีข้างล่างด้วยนะเนี่ย อีกเยอะ ชิวๆ เปิดไอ้พวกนี้ก่อน เขาเรียกว่า ขจัดเกลือ เอาไปให้หมด <coughs> เนี่ยยังมีข้างล่างด้วยนะเนี่ย อีกเยอะ ชิวๆ อันนี้ อันนี้ขอลุ้นดีๆ ขอลุ้นดีๆ เป้าไป เฮ้ย รู้สึก ดวงเปิดคลิปมันจะดูแย่ๆยังไงไม่รู้ มา ปุ้มไป อืม จบละ ชิ้นแรกก็มาแล้วป้องกัน ไป นี้ขอเป็นเลือดก็ได้ อืม ชิ้น ที่ดองไว้แม่งจะสูญเปล่าไหมเนี่ย มาเลือดอีกก็ได้โจมตีก็ได้ อืม เราไม่ลุ้นก็ได้เรามีเยอะเรามีเยอะเราชิวๆเราชิวชิว ชิวชิวอืมได้ได้อยู่ อืมชิวชิวฮะชิวชิวไม่ซีเรียส อืมอันนี้ อันนี้ไม่ใช่ ใช่ป่าวะ ถึงใช่มันก็ไม่ใช่หมวกกับ ก็ขาดอะไรวะรองเท้าหมวกเออหมวก โจมตีอัตรา damage ก็ถือว่าดีอยู่นะตะกี้ ป้องกัน ทำไมมันหมดเร็วจังวะกูดองเป็นหลายเดือนเลยนะเนี่ย ดองหลายเดือนไม่หมดภายใน อืมมึงไม่มี ไม่โจมตีอ่ะ อืม มาละอันนี้อ่ะอันนี้ใช่ไหมความเร็ว ปอกแขนด้วยแต่เราต้องการอะไรวะเราต้องการหมวก ปึ๊บ อัตรา damage แล้วเป็นอันที่เราขาดด้วยถ้าเป็นโจมตี อันนี้แน่อันนี้นี่ดีมีของแฟด นักมายากล มือปืนนี่มันใช่ป่าวะ ไม่รู้ละกดไปก่อน เอ้าของแฟดแล้วแม่งเป็นอันเดิมซ้ำ เอช พี เอช พี ตุ้มป้องกันนะ ตุ้มป้องกันความเร็ว เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยตอนนี้รู้สึกสั่นๆเลยตัวตัวสั่นๆเลยใจเย็นใจเย็นใจเย็นรองเท้าหมวกมาบ้างเหอะหมวก มันไม่ไม้เลยว่ะหมวก เอออ่า อืม มีลบเกมอ่ะถ้าไม่ได้อ่ะ มาแล้วป่ะแต่นี่มันใช่ป่ะวะ ใช่ดิ ที่ดองไว้อ่ะ ทำไมมันดูน้อยจังวะ อ้ายโจมตีแม่งเอ้ย คิดถูกคิดผิดที่ดอง อืม อืมมันไม่ เอา ชิบหาย เออยังดียังดี อันนี้อะไรอ่ะปัก โอ้โหเยอะอยู่นะเนี่ย สามารถสุ่ม ผสานคุณภาพดีเลิศได้หนึ่งอันอุปกรณ์เสริมหนึ่งชิ้นก็คือสามแถว สามแถวนี่ไม่อยากเอาไป เป็นสีแดงเลยอะ ถ้าได้อะ เออ ป้องกัน เออยังยังดี เอออัตรา damage อัตราลด damage ไม่ใช่อัตรา damage อ้าวอืมอืมหือ ป้องกันชิ้นแรกเลย เอช พี ไม่เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วย เฮ้ย หมดแล้ว <sighs> ชิป อืมก็ดี แต่ไม่ต้องการ อืม แม่ง โอ้ อ่านี้ เราควรเปิดทีละ ห้าเลยไหม เปิดเลย ปึ๊บ แม่งเอ้ยมีหมวกอันเดียว เอ้ย หมวกอันเดียวซะด้วย อืม อืมเกลืออืมดีอยู่ อืม อืมมา ตุ๊บ ก็ นั่นแหละ เอ้าไม่กดไม่เอ้า เผลอกดข้าม อันนี้คือ ส้นตีนมัน ซึ่งเราก็มีอยู่แล้ว ตุ๊บ อืม ก็เกลือด้วย ไม่ใช่ ยังเหลือนี่ โอ้โห แม่ง อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ ไม่มีแล้วอ่ะ จริงดิ ขอไปดูก่อน เฮ้ย ตะกี้มันได้ ได้ของความเร็วไหม ได้เกิด เอาความเร็วมาด้วย ไม่มีเลย แย่ แย่ละ อีกเยอะ ชิวๆ ตูม ตูม โจมตีความเร็ว ไม่ใช่เซตนี้เพื่อน เซตอื่นเพื่อน ตูม ตามสภาพ อืม โอ้โห โอ้ย เกม เดี๋ยว เราจะมาลองอัพให้มันสุดๆดูว่า พลังเราจะขึ้นเท่าไหร่ จากนี้นะ จากพลังเท่านี้ สามสิบหกล้าน อ่ะ มาดูว่ามันจะ เพิ่มเท่าไหร่หลังจาก เราใช้ทุกอย่างที่ดองไว้ เออ แต่ก่อนอื่น เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าสุ่มแล้วมันจะได้อะไรอีกต่อจากนี้ <laughs> อืม ระดับ B ใครพาใช้ อืม ป้องกัน ทุกคนจะได้สะใจกับ ดวงของผม ผมอะ ไก่หงิด ตัวปลอมครับ อืม ไก่หงิด เกลือกว่านี้อยู่ อืม แต่ผมก็เกลือเป็นอันดับสองอะผมว่า เนี่ย ระดับ C มันจะมีตัวอะไร อันดับ C ระดับ C อ่ะ เนี่ย โจมตีออกมาทำไม ไม่ได้มีใครปั้นเลย เออ อืม โอ้ ฮ่า ฮ่า ก็ดูจากพลังเท่านี้นะ สามสิบหกล้าน มันจะเพิ่มเท่าไหร่หลังจากอัพ มา ขอโจมตีความเร็วของเซตแฟตก็ได้ ตู้หาเกลือก่อนป้องกันว่าแล้ว อันนี้ก็โจมตีก็ได้ เอช พี ก็ได้ แต่มันไม่เป็นเปอร์เซ็นต์ไง เออ ก็ ก็ถูกของเกมเนาะ กูไม่ได้บอกเองแหละว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ หมดโอกาส หมดแล้ว ของที่ดองไว้หมดแล้ว แล้วยังเหลือหนึ่ง กดไปเลย เฮ้ย แต่มันก็ มันก็ไม่ใช่รองเท้าที่เราต้องการหรอก เนี่ย ขนาดรองเท้าสีฟ้ามันยังไม่เป็นความเร็วให้ โอ้ เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าก็ของดองเหมือนกันนะ คลิปหน้า